สวัสดีจ้ะ
ใช่ดีจ้ะ
จันทบุรีจ้ะ เรามากันที่เจ๊เพนเย็นตาโฟ
หมดอ้อ
เจ๊เพนเย็นตาโฟวงเล็บวัดไผ่ล้อมนะครับก็คืออยู่ในวัดเลยเป็นร้านที่ ป่านมาจันทบุรีทีไรก็ต้องมาแวะเพราะว่ามีพี่ที่รู้จักเป็นคนจันทบุรีเขาก็จะพาเรามา ป่านไม่ค่อยได้มาเองหรอกนี่เป็น ครั้งแรกนะที่ป่านมาเอง นี่ ก๋วยเตี๋ยวกั้งครับของขึ้นชื่อ กินให้อร่อยเลยนะ ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว นี่น่าจะเป็นคลองหนองบัวใช่ไหม มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ป่านเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีขนมหน้าตา น่ากินแล้วก็ชื่อแปลกๆเต็มไปหมด นี่
พิลาเซรีโพลีดอทอเม
นี่น้องเขาบอกมันเป็นของจริงใช่ไหม
ครับผมเป็นทุเรียนจริงครับลูกค้า
เออ
กิฟมีอันใหญ่ไหมคะ
กิฟมีแต่อันเล็กครับลูกค้าลูกค้าติดสองอันไหม
ได้บรรยากาศ เราอยู่ที่ชุมชนริมน้ำ จันทบุรีครับ วันอาทิตย์แล้วเนาะร้านไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ อ้าวก็เจองานพี่น้อยหน่าในนี้นะ แล้วก็เลยเดินเข้ามาถามเขา เป็นร้านกาแฟของพี่น้อยหน่า ถึงว่าแล้วความเท่คือนี่แกนั่งทำงานตรงนี้เลยนะครับอ้าวเพิ่งรู้พี่น้อยหน่าเป็นคนจันทบุรีเหรอ งานเต็มเลย อาใครมาจันทบุรีนะป่านว่า นี่เป็นจุดเช็คอินที่ป่านจะมาทุกครั้งที่มาจันทบุรีนะ อยู่ตรงชุมชนริมน้ำ ชื่อร้านบางเวลานี่เก๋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  พี่น้อยหน่าเป็นศิลปินคนโปรดของป่านมากๆคือป่านตามงานเขามาสักพักหนึ่งเลยแหละแต่ป่านก็ไม่เคยรู้นะว่าประวัติเขาเป็นอะไรยังไงแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าด้วย วันนั้นเจอกันที่ ที ที อี แล้วก็เอ๊ะ เขาก็ยืนอยู่หน้างานของเขาอะเราก็เลยถามเขาว่าพี่คือพี่น้อยหน่าหรือเปล่าเขาบอกใช่ป่านบอกพี่ผมขอกอดได้ไหม เพราะงานของเขาอะป่านว่าเป็นแบบมีอิทธิพลกับงานป่านเยอะ อารมณ์มันจะอย่างเงี้ยแหละไร้เดียงสาเด็กๆแล้วก็ ทีปงทีแปลงแบบมีความอิสระสูง แล้วป่านเคยได้ข่าวว่าจริงๆพี่น้อยหน่าเคยทำงานที่ขายหัวเราะด้วย
เหรอ
อืม แต่ว่าตอนนี้พี่น้อยหน่ากำลังขับรถกลับนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งคุยโทรคุยกัน อืม ก็ไม่ทัน <laughs> แต่ไว้ได้เจอกันอีกอยู่แล้วปานอยากจะมาจันทบุรีบ่อยๆ คืองี้ อะไรอ่ะ
เสาไฟฟ้าด้านบน
โอ้ ไม่คือป่านวางแผนจะเที่ยวอย่างนี้ เอ่อ จะมาจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งอ่ะบ่อยๆ ให้ทั่วจนแบบว่าทั่วหมดแล้ว แล้วเราค่อยย้ายจังหวัดเที่ยว เป็นอย่างนั้น ความคาดหวังคือป่านกะว่าเราน่าจะได้ความทรงจำระยะยาวอ่ะ เหมือนมาซ้ำบ่อยๆ ซ้ำบ่อยๆ ก่อนจะเปลี่ยนที่ เดานะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า <laughs> ไหนสาวเมืองจันทร์
มายังไงให้รู้ว่ามาจันทบุรี
น่ารักเนอะดูดิ <laughs>
เอาผิดพอยัง
พอแล้วล่ะ เอฟทำไร จุดชมวิวเนินนางพญา แต่เราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะเปล่า
โป๊ะเปล่า
<laughs> นั่น เราอยู่ที่บ้านอิ่มสุขบีชรีสอร์ทจันทบุรี ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยนะครับ ตกลงไปในน้ำเลย พักผ่อนแล้วป่านชอบนั่งเงี้ย นั่งโง่ๆริมทะเล กินขนมอ่านหนังสือ กินอาหารเย็นกันจ้า เป็นฟาร์มปูนิ่ม แบบที่ฟาร์มจริงๆเลยนั่งกินตรงนี้เลย คือเหมือนเขาก็ไม่ได้ทำอาหารเป็นหลักนะ เพราะเขาบอกว่าเอาข้าวเปล่ามาเองได้ <laughs> โอ้โห สดจากฟาร์ม ให้นัตตี้รีวิวนะ
นะคะทำอย่างนี้ได้เลย
อ๋อคือเขาแช่แข็งมา
อืมเขาลองแล้วเขาก็แช่แข็ง
ผู้หญิงชอบทำไมชอบกินของดอง
มันอร่อยอืมอันนี้ก็คือเหมือนไอ้นี่ไง
อร่อยไหม
อร่อย
ดูเหมือนในนี้เลยอ่ะน้ำแข็งใสอ่ะ
มันก็ต้องกินตอนเย็นๆดีวะถึงจะอร่อยแมเอฟ
นี่คือเย็นปะ
ถ้าเย็นอ่ะอันนี้ยังแข็งอยู่เลย
ไหนเขาขอทำให้เขานิดนึงเขาอยากลองชิมไม่เคยกินเลยอะ ใหญ่ไปอ่ะ
อืมเอาตรงนี้
เออเดี๋ยวเขาทำเอง นี่ ตักได้เลยเหรอไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเหรอ
ไข่ไปแล้ว
อ่า แต่ว่า
นี่ไงมันก็คือไข่ที่ท่านหนีชอบกินอ่ะมันถึงไข่ปูอ่ะ
แต่เขาชอบกินแบบไม่ได้ดองไม่ได้อะไรไง
น้ำพริกไข่ปูอ่ะหนูกินได้ในตู้อ่ะ
อืมจะมากินกับอะไรอ่ะ
อืม มันมันเผ็ดเผ็ดเฮ้ยอร่อยเข้มข้นเลย อืมเข้าใจแล้ว อารมณ์มันเหมือนแบบ กินส้มตำ กินยำอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
อ่า
นี่ เนี่ยแล้วมันจะหลอกมาเป็นตัวนี้ไหมขาบมันตัวตัวเล็กนิดเดียวอันนี้ตัวใหญ่
อ๋อนี่คือตัวที่มันลอกมาแล้ว
เออนี่หลอกมาแล้วเนี่ย
แล้วแล้วคาบมันเอาไปทำอะไรอะครับป้า
เดี๋ยวโยนในปูกินข้างล่างจะมีปูไข่ปูเนื้อ
อ๋อเอาคาบ
เอาแบมือ
ไม่เอากลัว
เออไม่ต้องกลัวนี่เอาเอาดอนนิ้วอันนี้ทิ่มตรงนี้ดูอ่ะ มันนิ่ม
อี
นิ่มทั้งตัวเลย
อี
เอาจับถ่ายรูปเลยอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวผมนิ้วขาด
<laughs> อืมนี่ไม่ได้
แล้วแล้วมันเอาไปทำอาหารไม่ได้เหรอครับอันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ต้องดูทุกสี่ชั่วโมงเนี่ยเท่าเท่าห้าชั่วโมงก็มันก็จะแข็ง ห้าชั่วโมงแข็งก็กินขาบตัวเองเลย
อ๋อมันกินคาบตัวเองด้วย
อืมขาบตัวเองเลยเนี่ยเห็นตัวเคยก็มีเนี่ย
ถ้าถ้ามันแข็งก็คือโหต้องรออีกนานเลยถูกไหมครับ
อืมไม่เท่าแข็งก็ปลาไม่ร้อแล้วปล่อยลงบ่อไปเลย
ไปทำอย่างอื่น
เอาไปทำปูไข่ปูเนื้อเลย
อ๋อ มันรอนานเหรอครับหรือไง
นานเป็นสองเดือนสามเดือนเนี่ย
อ๋อ
มันอาหารมันแพงไงอาหารปูอ่ะ
อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูอยากเห็น
นี่จะตัวโตนะ ถ้าส่งอาหารแต่ส่งร้านมันต้องตัวเสมอ ตัวเสมอสิบตัวคือสิบตัว ตัวนิ่มอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันอายุเท่าไหร่อะครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
เราซื้อมาตัวขนาดนี้เลยอ่ะ
อ๋อก็อ๋อมันจะ
เราซื้อมา
ก็ให้มันลอกรอบแรกแล้วใช้เลย
เออใช่เลย
ครับอ๋อ
เอาไปขายเลย
ไม่งั้นเลี้ยงไว้นานก็เปลืองอะเนาะ
โอ้ยอาหารแพงนะ อย่างบางทีก็มีใต้ด้วยนะ
อ๋อแสดงว่ามันก็ต้องมีร้านที่เลี้ยงแบบตัวอ่อน
มี จากใต้จากนู่นอ่ะ
อ๋อเหมือนพวกเหมือนพวกร้านขายปลานิลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
เออมันมีมาเอามาจากใต้แต่แต่เราไม่รู้เขาเขาว่าตายแล้วก็ว่าด้วยเนี่ย
โหนี่ตัวเบอเริ่มเลย
อืมตัวใหญ่จะออกมาก็ตัวใหญ่ไปเลยเลย ใหญ่เกินไปอาหารร้านอาหารโรงแรมก็ไม่เอา มันใหญ่ไปไงมันเกิน
ใหญ่ไปแพง
มันเกินจานไม่แพงเนี่ย
เกินจานครับ
ตายก็มีใช่ไหมเนี่ย
อ้าวตายเรียบร้อย
ยังไม่ตายดีจังอะ
อ่า ผิดแผนมันไม่ใช่ข้าวเย็นเพราะว่า
มันไม่มีร้านอาหาร
มันไม่มีร้านอาหารเลยเป็นแบบซื้อฟรีซ
กลับบ้าน
กลับไปทำเองไปกินเองอะไรอย่างนี้ ก็เลยอ่ะกินเล่นไปตัวหนึ่ง แต่ก็นั่งคุยกับคุณป้าคุณป้าเขาหาปูอยู่ ที่ลอกคราบ ได้ความรู้มาอย่างหนึ่งว่าถ้าโดนปูหนีบถามคุณป้าว่าต้องทำยังไงครับเราถึงจะรอดป้าบอกว่าเอาฟันเราอะกัดกล้ามมันให้แตกเลย
จริงเหรอ
แล้วเราจะรอด ก็คุณป้าเขาบอกมาก็ไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่า เพราะป้าถามว่าอ้าวงั้นเราหักแขนมันเลยได้ไหม ป้าบอกว่าหักไปมันก็ยังหนีบเราอยู่ดีก็ไม่รู้นะครับ ฟังไว้เผื่อเผื่อสถานการณ์คับขันไง น่ากินจังเลย ไหนอาหารเช้าของน้องเนตตี้ โอ้โห
American breakfast
มาในชุดปิ่นโตน่ารักมาก
น่ารักมากเลย
ชอบไหม <laughs>
ไอ้หน้าเมออะ
เบอร์ปะ
เออมาแล้วมาแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่างกับพิพิธภัณฑ์
มีชื่อร้าน
หนึ่งหกศูนย์
ร้อยหกสิบ
อ๋อ โอ้ยเวฟยังกับอยู่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเลยอ่ะโอ้ยมีต้นโอลิฟด้วย ว้า นี่นะครับชื่อร้านอยู่ชลบุรีนะ นี่เขาออกแบบอย่างกับแกลเลอรี่จริงๆอะเนี่ยมีแสงธรรมชาติลอดเข้ามาด้วย ก็มีขนมน่ารักน่ารัก
ครัวซองไม่น่าเลย
ข้างในเขากำลังทำกันอยู่เลยอ่ะ
แบบว่า
เขาทำเอง
freshly baked
เอ อ
ต้องการน้ำไข่โบราณ
ตกลงร้านเขาชื่อร้านนี้เลยเหรอหนึ่งหกศูนย์ใช่ไหม
แต่ในใบเขาเขียนชื่อ เออหนึ่งหกศูนย์ Pastry and Specialty Coffee
อ๋อเออ เก๋มาก ของเบฟคือ
ลิ้นจี่โก
โอ้ไหนลองชิมสิ
กินเนี่ย
น่าจะอร่อยนะ เหมือนเขาเคยกินนะลิ้นจี่กับกาแฟ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใดๆอ่ะคือร้าน ร้านนี้แบบ ร้อยเต็มสิบอ่ะเก๋เวอร์
เออไม่แวะไม่ได้เลยอ่ะ
เออไม่แวะไม่ได้ผ่านมาแล้วแบบสะดุดตามากอยู่ตรงหัวมุมเลย อ้าวไม่เลวไม่เลวนี่คืออเมริกาโน่ธรรมดาแต่ว่าเขามี special coffee ด้วยนะครับ